ดีค่ะทุกคนวันนี้เรา จะมาเสก วิญญาณให้เข้าไปอยู่ในตะกร้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเสกกันเลยเนาะ
เอา
โอ้มาลึกกึ๋ยมาลึกกึ๋ย
เออ เอาไปดี
เพียง ว้าย อุ้ยว้าย มันไปไหนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูนะคะเพื่อนๆ
โอ้นี่นะคะเพื่อนๆดูสิ ว้ายอ้าว ไม่ใช่วิญญาณนี่นะมันปลดมันปรากฏตัวแล้วนะคะ ดูสิ
อ้าวก็ตัวแล้ว
ปรากฏตัวแล้ว
ทำไมวิญญาณเองเป็นอย่างนั้นวะ
ทำไมวิญญาณมันปรากฏตัวง่ายจังเลย นี่มันปรากฏตัวแล้วนี่ เดี๋ยวคอยดู
เพื่อนรู้นะเอาใหม่นะครับ
เดี๋ยวเราจะเอาใหม่นะคะ
เอาใหม่
โอเคค่ะตอนนี้เราก็มาถ่ายอีกครั้งหนึ่งแล้วเนาะ
วิญญาณของเราวิญญาณนั่น
นี่ว้าย นี่เดี๋ยวเราจะมารอดูกันนะคะว่ามันจะเป็นวิญญาณอะไร อืมรอดูนะ รอดูมัน โอ้ยว้ายนี่มันวิญญาณเจ้าปีเตอร์หนูแฮมสเตอร์หนูเองนะคะ หนูแฮมสเตอร์นี่ค่ะนะคะ มันชื่อว่าปีเตอร์มันเป็นวิญญาณ ไอ้วิญญาณ นี่ โอเค ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย